การตรวจสอบตู้ MDB เบื้องต้นเมื่อไฟฟ้าตกหรือไฟฟ้าไม่ครบเฟส ในสภาวะที่ระบบไฟฟ้าปกตินะครับที่หน้าตู้ MDB ก็จะมีหลอดไฟแสดงสถานะไฟฟ้าระบบสามเฟสครับ โดยหลอด แอล หนึ่ง แสดงสถานะไฟฟ้าในเฟสที่หนึ่ง หลอด แอล สอง แสดงสถานะไฟฟ้าในเฟสที่สอง หลอด แอล สาม แสดงสถานะไฟฟ้าในเฟสที่สามครับ และดิจิตอลมิเตอร์ที่ใช้วัดค่าแรงดันไฟฟ้าและค่าอื่นๆทางไฟฟ้าครับ ในโหมดวัดแรงดันไฟฟ้าระหว่างเฟสนะครับ โดยตัวอักษรย่อจะเป็นตัวอักษร V ให้สังเกตดูที่เฟส แอล หนึ่ง แอล สอง และ แอล สาม ครับว่ามีแรงดันไฟฟ้าระหว่างเฟสมีค่าระหว่าง สามร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อย โวลต์หรือไม่ครับ ถ้ามีแรงดันไฟฟ้าในค่าดังกล่าวนะครับ แสดงว่าไฟฟ้ามาปกติครบทั้งสามเฟสครับ กรณีที่มาตรวจสอบหน้าตู้ MDB นะครับ แล้วพบว่าหลอดไฟที่แสดงสถานะหลอดใดหลอดหนึ่งนั้นดับ จากตัวอย่างนะครับ หลอดไฟแสดงสถานะในเฟสที่หนึ่งนั้นดับ ให้สังเกตที่ดิจิตอลมิเตอร์ในโหมดวัดค่าแรงดันไฟฟ้าระหว่างเฟสว่าแรงดันไฟฟ้าในช่อง แอล หนึ่ง นั้น มีค่าแรงดันไฟฟ้าประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย โวลต์หรือไม่ครับ ถ้ามีค่าดังกล่าวนะครับ แสดงว่าไฟฟ้าในเฟสที่หนึ่งนั้นอาจจะดับหรือแรงดันไฟฟ้าตกครับ ให้ทำการ off Circuit Breaker ลูกย่อยทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วจึง off Main Circuit Breaker ครับหลังจากนั้นนะครับให้โทรแจ้งการไฟฟ้าในเขตพื้นที่ทันทีครับ และเมื่อไฟฟ้ามาปกติครบทั้งสามเฟสนะครับ หลอดไฟแสดงสถานะจะติดครบทุกหลอด และดิจิตอลมิเตอร์จะมีค่าแรงดันไฟฟ้าระหว่างเฟส สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย โวลต์ ให้ทำการ on Main Circuit Breaker ขึ้นนะครับ แล้วจึง on Circuit Breaker ลูกย่อยขึ้นทั้งหมดครับหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.
Allez, allez, allez. Allez, allez, allez.